เมื่อองค์กรและงานมีความซับซ้อนมากขึ้น และความต้องการของพนักงานมีความหลากหลายมากขึ้น งานของผู้จัดการจะต้องยากขึ้นและซับซ้อนมากขึ้นไปด้วย แต่ผู้จัดการเหล่านี้ซึ่งเราเรียกว่า mid level manager เนี่ยนะมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับต่อความสำเร็จในระยะยาวขององค์กร และตรงนี้เป็นข้อที่ถ้าหลุดไปแล้วเจ๊งไปแล้วเนี่ยนะครับองค์กรจะยากมากๆที่จะเดินหน้าไปในสภาพแวดล้อมที่มันมีความเสี่ยงสูงมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแบบนี้นะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความจาก Harvard Business Review นะครับชื่อว่า Four Reasons Why Manager Fail นะเหตุผลที่ผู้จัดการนะล้มเหลวนะครับการวิจัยจาก Gartner นะครับพบว่าในปัจจุบันเนี่ยผู้จัดการต้องรับผิดชอบงานมากกว่า 51% เมื่อเทียบกับสิ่งที่พวกเขาสามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือพูดง่ายๆว่างานมัน overload ครับ แต่พวกเขาก็ยังต้องเป็นเสาหลักที่แบกรับภาระขององค์กร พวกเขาแบกรับน้ำหนักของความคาดหวังของผู้ที่อยู่ด้านบน ในขณะเดียวกันก็ต้องตอบสนองความคาดหวังของพนักงานที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ผู้จัดการเริ่มหมดแรงภายใต้ความกดดันนะฮะเริ่มหมดแรงแล้วนะครับ แบบสอบถามของ Gartner เนี่ยบอกว่า 54% ของผู้จัดการกำลังทุกข์ทรมานจากความเครียดและความเหนื่อยล้าจากการทำงาน และ 44% กำลังดิ้นรนเพื่อให้การสนับสนุนเฉพาะบุคคลแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงนั้นทำแล้วมัน work นะครับ ในที่สุดแล้วเนี่ยประมาณ 20% ผู้จัดการกล่าวว่าพวกเขาจะ ไม่เลือกเป็นผู้จัดการถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ถ้าเราเจาะลึกลงไปเนี่ยนะครับเราวิเคราะห์ข้อมูลจากการรวบรวม ข้อมูลของ Gartner เนี่ยนะฮะจากพนักงานผู้จัดการกว่า 9,000 คน พบว่าประมาณครึ่งหนึ่งประมาณ 48% แล้วกันนะฮะของผู้จัดการเนี่ยมีความเสี่ยงจะล้มเหลว ฟังถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยต้องตกใจนิดนึงนะว่าเฮ้ยมันเยอะนะ 48% เลยเยอะมากนะฮะ โดยอ้างอิงจาก2เกณฑ์นะครับหนึ่งคือความไม่สม่ำเสมอในผลของการปฏิบัติงานปัจจุบัน ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรามาดูได้เลยว่าทีมของผู้จัดการเนี่ยมีความไม่สม่ำเสมอในการบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจหรือไม่ อันนี้คือสัญญาณที่ 1 2. แนวโน้มในอนาคตที่อ่อนแอ ผู้จัดการมีความมั่นใจในการจัดการความสามารถของตนเองหรือไม่ ทีมมีความมั่นใจในความสามารถของผู้จัดการในการนำพวกเขาไปสู่ความสำเร็จในอนาคตหรือไม่นะครับพนักงานหลายคนเนี่ยรายงานต่อผู้จัดการที่มีความเสี่ยงที่จะล้มเหลวนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยตัวเขาเองเชื่อว่านะฮะองค์กรนะฮะจะมีโอกาสที่จะล้มเหลวมากขึ้นอีกหลายเท่า เพราะฉะนั้น วันนี้จะมาคุยกันว่าอะไรคือข้อบ่งชี้ต่อความเสี่ยงต่อความล้มเหลวของผู้จัดการนะครับ จากการวิเคราะห์ความเป็นไปได้จำนวนมากนะครับ Gartner เนี่ย บอกว่าเอ้ยเราพบว่าจริงๆตัวชี้วัดเนี่ยนะมันตรงข้ามกับความเชื่อดั้งเดิม ความท้าทายต่างๆเช่นความไม่สามารถในการจัดลำดับความสำคัญการขาดทักษะทางเทคนิคการเปลี่ยนแปลงกับเรื่องที่ไม่เคยเจอมาก่อนความไม่มีประสิทธิภาพในการโค้ชไม่ใช่ตัวทำนายอันดับต้นๆของความล้มเหลวนะครับ ตัวทำนายอันดับต้นๆ4อันดับแรกต่อความล้มเหลวของผู้จัดการ คือ 4 อันดับนี้ครับ อันที่ 1 ผู้จัดการที่ขาดความตระหนักรู้ในตัวเอง โดยทั่วไปแล้วเนี่ยผู้จัดการไม่ได้ดิ้นรนเพราะพวกเขาขาดทักษะที่ถูกต้อง เนื่องจาก 82% ของผู้จัดการรายงานว่าพวกเขามีทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานปัจจุบัน อย่างไรก็ตามในการสำรวจผู้นำฝ่ายทรัพยากรบุคคลเกือบ 100 คนเนี่ยการ์ดเนอร์พบว่ามีเพียง1ใน 5 เท่านั้นที่กล่าวว่าผู้จัดการในองค์กรของพวกเขาตระหนักถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองและพื้นที่ที่ต้องพัฒนา ผู้จัดการที่ไม่ตระหนักถึงจุดแข็งและพื้นที่พัฒนาของตนเอง มีแนวโน้มจะล้มเหลวมากกว่าผู้ที่ตระหนักรู้ในตนเองถึง 3 เท่า สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าผู้จัดการขาดการตระหนักรู้ในตนเองเนี่ยได้แก่ 1. กลายเป็นคนตั้งรับเมื่อได้รับข้อเสนอหรือ คำแนะนำเชิงสร้างสรรค์ 2. ไม่ชอบมอบหมายงาน แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีทักษะที่เหมาะสมสำหรับงานนั้น 3. แสวงหาการอนุมัติจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียระดับสูงสำหรับการตัดสินใจทั้งๆที่พวกเขาทำได้ด้วยตัวเอง วิธีหนึ่งที่ผู้นำสามารถสร้างความตระหนักรู้ในตนเองได้นะฮะมีตัวอย่างเช่น บริษัทประกันสุขภาพแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้พัฒนาโปรแกรมจำลองเพื่อเปิดเผยให้ผู้จัดการในอนาคต ให้เห็นส่วนที่ยากที่สุดของบทบาทพวกเขาก่อนที่จะรับงาน โปรแกรมนี้ประกอบไปด้วยโมดูลของความสามารถหลัก เช่นความเปราะบาง การสนทนาที่สำคัญ ความไม่แน่นอน และความยืดหยุ่น และ authenticity เป็นต้น แต่ละโมดูลจะประกอบด้วยแบบฝึกหัดที่จะโต้ตอบเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านั้นนะครับ ซึ่งทำให้พนักงานเนี่ยสะท้อนถึงประสบการณ์ชีวิตของตัวเองที่เกี่ยวข้องว่า เอ๊ะ ฉันพร้อมจะรับบทบาทนี้หรือเปล่านะครับ ข้อที่2นะครับคือเรื่องของว่าempathy นะครับ empathy เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมากทุกคนรู้อยู่แล้วนะฮะแต่มันสำคัญมากขึ้นไปอีกในช่วงหลังๆที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นผู้นำ ฝ่ายทรัพยากรบุคคล HR 69% บอกกับ Gartner ว่าพวกเขาคาดหวังให้ผู้จัดการในองค์กรของเขามี empathy กับพนักงานนะครับ ในขณะที่ผู้จัดการมีความรับผิดชอบหลักในการสร้างสภาพแวดล้อมให้มีทุกคนมี empathy ซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับ Gartner พบว่าการขาด empathy ในทีมเสี่ยงต่อความล้มเหลวของผู้จัดการถึง 3.7 เท่า พูดง่ายคือถ้าทีมเนี่ยมันไม่มีบรรยากาศการมี empathy ซึ่งกันและกัน ไอ้ผู้จัดการเนี่ยมีแนวโน้มจะล้มเหลวแน่ เมื่อเราแยกปัจจัยที่มีส่วนที่ทำให้เกิดการขาดความเห็นอกเห็นใจในทีม เราจะพบว่า 35% ของการขาดความเห็นอกเห็นใจเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะที่ผู้จัดการปฏิบัติตัวต่อทีมงานของพวกเขา เช่นนะครับ เชื่อว่าทักษะของทีมงานไม่พอสมมุตินะครับ ไม่เต็มใจจะปรับตัวกับการทำงานรูปแบบใหม่อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ หลายองค์กรจึงมีโปรแกรมพัฒนาเพื่อช่วยให้ผู้จัดการได้เรียนรู้ empathy ได้มากขึ้นนะฮะแต่เขาบอกว่าไอ้โปรแกรม empathy เนี่ยมันทำยากมากจริง แต่ถ้าทีมไหนไม่มีบรรยากาศของความมี empathy ซึ่งกันและกันเนี่ยอันนี้เป็นตัว บ่งบอกได้เลยว่าโอกาส fail ของตัว leader จะสูงมาก leader ในที่นี้คือผู้จัดการนะครับอันที่ 3 คือเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดการกับพนักงานมันไม่ได้ผลนะครับ การเติบโตอย่างรวดเร็วของการทำงานแบบไฮบริดเนี่ยทำให้ผู้จัดการต้องเปลี่ยนวิธีตอบโต้กับพนักงานและผู้จัดการส่วนใหญ่นะครับก็ทำได้โอเคนะจริงๆแล้วนะครับพนักงาน 70% บอกกับนักวิจัยของ Gartner ว่าผู้จัดการของพวกเขาเนี่ย ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการโต้ตอบหรือว่าการสร้าง culture ต่างๆในการทำงานเนี่ยนะครับหลังจากการระบาดโควิด -19 เนี่ย ได้โอเคทีเดียวอย่างไรก็ตามมีความไม่สอดคล้องกันระหว่างงานที่ผู้จัดการทำเพื่อปรับปรุงรูปแบบการโต้ตอบของพวกเขาและความสำเร็จของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ มีพนักงานเพียง 47% เท่านั้นที่บอกว่าพวกเขาได้รับผลลัพธ์ที่มีค่า จากการจัดการการทำงานแบบไฮบริดของผู้จัดการ ในขณะที่ ผู้จัดการที่มีผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงที่ไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้เนี่ยนะฮะหรือผู้ใต้บังคับบัญชารู้สึกว่าผู้จัดการไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้เนี่ยมีโอกาสที่จะ fail มากกว่าถึง 2.7 เท่า งานวิจัยของ Gartner เนี่ยพบว่าการโต้ตอบระหว่างพนักงานและผู้จัดการมีคุณค่าที่สุด เมื่อผู้จัดการนั้นปรับเปลี่ยนมิติสำคัญเหล่านี้ 4 ประการ 1 คือจังหวะ จังหวะคือการโต้ตอบตามสถานการณ์นะครับ ที่ดูเรียกว่า ดูทิศทางลม นะฮะอันที่ 2 คือ entrepreneurship ความเป็นเจ้าของนะครับ entrepreneurship เนี่ยผู้จัดการเนี่ยสามารถขับเคลื่อนความเป็น entrepreneurship ให้กับพนักงานได้หรือไม่ อันที่ 3 คือวัตถุประสงค์ นะครับวัตถุประสงค์ชัดเจนหรือเปล่ามันจะให้ทำอะไรวัตถุประสงค์ชัดเจนไหมนะครับและอันที่ 4 คือการวางแนวทางการวางแนวทางในที่นี้คือการเนี่ยเรียกมาโค้ช one on one นะฮะโต้ตอบกันเป็นประจำเข้าใจว่าพนักงาน struggle อะไรอยู่นะสร้างโอกาสให้กับทีมคิดเชิงกลยุทธ์ร่วมกันอะไรพวกนี้คือเรื่องการวางแนวทางนะครับสัญญาณที่เป็นตัวทำนายอีกอันหนึ่งนะฮะก็คือว่า เมื่องานของพนักงานไม่สอดคล้องกับเป้าหมายปัจจุบันพนักงานเนี่ยถูกท่วมท้นด้วยการเปลี่ยนแปลงนะครับการวิจัยของการงานวิจัยของ Gartner เนี่ยพบว่าพนักงานประสบกับการเปลี่ยนแปลงมากกว่า 5 เท่าเลยนะในปี 2022 ถ้าเทียบกับปี 2016 เมื่อเผชิญกับการหยุดชะงักผู้จัดการมีแนวโน้มที่จะทำให้ความสำคัญกับ การให้การสนับสนุนงานในทันทีมากกว่าการจัดระบบงานให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่กว้างขึ้นหรือเป้าหมายขององค์กรถ้าผู้จัดการไม่จัดระเบียบงานให้ของพนักงานให้สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรพวกเขาจะมีโอกาสเฟลถึง 2.4 เท่าความไม่สอดคล้องเช่นเป้าหมายของพนักงานไม่ท้าทายหรือไม่เหมาะสมกับระดับของพวกเขาหรือท้าทายเกินไป อีกอันหนึ่งก็เช่นพนักงานต้องใช้เวลาอย่างมากไปกับเป้าหมายที่ไม่ได้ถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับหรือเป้าหมายมีการปรับบ่อยจนเกินไปและไม่มีการสื่อสารที่เหมาะสม นะฮะ มีบริษัทยาบริษัทหนึ่งเนี่ยใช้แนวทางที่น่าสนใจเพื่อจัดระเบียบงานให้สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรและพนักงานนะครับพวกเขาออกแบบ วิธีการหรือว่าชุดวิธีการในการกำหนดเป้าหมายที่เริ่มในตัวทีมเอง ทำให้พนักงานมีบทบาทที่เป็นคนกำหนดและจะทำงานได้จริงมากขึ้นขั้นตอนเหล่านี้รวมถึงวิธีการสร้างเป้าหมายเวลาสำหรับการสะท้อนความคิดส่วนบุคคลระหว่างที่เส้นทางเป้าหมายนั้นเดินทางไปนะครับโปรโตคอลในการทำงานร่วมกันการจัดระเบียบนะครับความถี่และสิ่งของที่สามารถเปลี่ยนได้และเหตุผลของการเปลี่ยนแปลงมาตรฐานต่างๆในการทำงานอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ part ที่2ที่เราจะคุยเนี่ยก็คือการแก้ไขตัวทำนายหลักของความล้มเหลวนะครับ ด้วยความหมายที่ครอบคลุมอย่างกว้างขวางทั้งด้านคนและธุรกิจเนี่ยองค์กรจึงไม่สามารถปล่อยผู้จัดการของตนล้มเหลวก่อนแล้วค่อยดำเนินการแก้ไขภายหลังได้ที่จริงแล้วองค์กรสามารถแก้ไขตัวทำนายทั้ง4ข้อที่เราได้กล่าวมาแล้วอย่างมีประสิทธิภาพ จากงานวิจัยของ Gartner แสดงให้เห็นว่าความเสี่ยงต่อความล้มเหลวของผู้จัดการเนี่ยจะลดลงจาก 48% เหลือ 5% เองนะเมื่อองค์กรให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้ เรื่องแรกคือการรวมความเสี่ยงต่อความล้มเหลวของผู้จัดการเข้าไปอยู่ใน portfolio ของการบริหารความเสี่ยงองค์กรด้วยนะครับมีการวัดมีการติดตามมีตัวชี้วัดที่ชัดเจน เพื่อลดความเสี่ยงของความล้มเหลวของผู้จัดการในแบบเดียวกับที่องค์กรจัดการความเสี่ยงต่อธุรกิจด้านอื่นๆเช่นความเสี่ยงใน operation ความเสี่ยงด้านการเงินความเสี่ยงด้านชื่อเสียงความเสี่ยงด้านกฎระเบียบความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยอันนี้ให้เพิ่มความเสี่ยงของการล้มเหลวของผู้จัดการเข้าไปใน portfolio ด้วยนะครับ2ก็คือว่าเมื่อแก้ไขความเสี่ยงต่อความล้มเหลวของผู้จัดการให้มองไปไกลกว่าผู้จัดการแต่ละราย ความเสี่ยงและความล้มเหลวส่วนใหญ่เกิดจากทีมของเขาหรือกระบวนการที่คนนั้นต้องทำในทีมนั้นนะครับ3ใช้แบบสำรวจที่มีส่วนร่วมหรือการให้ความเห็นของพนักงานว่าผู้จัดการพวกเขาเนี่ยแสดงสัญญาณเตือนล่วงหน้าใดๆไหมนะครับว่าจะล้มเหลวนะฮะระบุผู้จัดการที่มีความเสี่ยงและดำเนินการ แบบเชิงรุกนะฮะเพื่อไม่ให้พวกเขาล้มเหลว และ4ใช้กลยุทธ์การบรรเทาความเสี่ยงเช่นการลงทุนในโปรแกรมที่สร้าง self awareness ให้กับผู้จัดการในอนาคตสอนพนักงานให้มี empathy มากขึ้นอะไรเงี้ยสร้างทีมที่ empathy มากขึ้นนะครับปรับปรุงกระบวนการการกำหนดเป้าหมายให้สอดคล้องของพนักงานทุกคนให้สอดคล้องกับองค์กรและสอดคล้องกับเป้าหมายของพนักงานด้วยนะครับ เมื่อองค์กรและงานมีความซับซ้อนมากขึ้นและความต้องการของพนักงานมีความหลากหลายมากขึ้น งานของผู้จัดการ ก็ จะต้องยากขึ้นและซับซ้อนมากขึ้นไปด้วยแต่ผู้จัดการเหล่านี้ซึ่งเราเรียกว่า mid level manager เนี่ยนะมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับต่อความสำเร็จในระยะยาวขององค์กรและตรงนี้เป็นข้อที่ถ้าหลุดไปแล้วเจ๊งไปแล้วเนี่ยนะครับองค์กรจะยากมากๆที่จะเดินหน้าไปในแบบสภาพแวดล้อมที่มันมีความเสี่ยงสูงและมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มีเรื่องอยากจะมาขอความช่วยเหลือครับ คือใครที่ฟัง Mission to the Moon บ่อยๆนะครับ แต่ยังไม่ได้กด subscribe ซึ่งจริงๆเรามีเยอะมากเลยนะฮะ เราดูstat หลังบ้านเนี่ยประมาณ 60%เลยนะ หลายท่านที่ฟังให้เกียรติกับเรามากนะครับ แต่ว่าเราขอแรงอีกนิดนึงนะครับ เพียงกดปุ่ม subscribe ให้เรานะครับ เราจะพยายามพา Mission to the Moon เนี่ยไปให้ถึง 1 ล้าน subscriber ให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ อยากชวนทุกคนมาสมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership กันนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น เป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาก ๆ เลยนะครับ มีสิทธิพิเศษมากมาย เฉพาะสมาชิกเท่านั้น กดสมัครและอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับ มาสมัครกันเยอะ ๆ นะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.